สวัสดีครับ วันนี้ลุงจ้ำม่ำนะครับ ก็มานำเสนอนะครับ เทคนิคง่ายๆ เกาะติดจิกกันไม่ปล่อยนะครับ ทุกเทคนิคการทำกับข้าวที่ง่ายๆนะครับ วันนี้เราก็มาทำกันชาชูหมูกรอบสามชั้น หมักน้ำปลานะครับน้ำติดด้วยน้ำจิ้มแจ่ว แซ่บๆอร่อยยั่วๆจ้า ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ต้องมีหมูสามชั้นที่เป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ หั่นออกมาพอประมาณนะครับ จากนั้นนะครับเรามีมีดที่มีปลายแหลมหรือหรือเราใช้ส้อมก็ได้นะครับ แทงไปที่เนื้อหมูนะครับ ให้เป็นรู แบบนี้นะครับ บางท่านก็ใช้มีดปลายแหลมนะครับ แทงนะครับ อะไรก็ได้นะครับนะ เพื่อให้มันเป็นรูพรุนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อะไรก็ได้ง่ายๆนะครับ เกาะติดจิกกันไม่ปล่อยนะครับ ทุกขั้นตอน หมูหมูแบบนี้นะครับ ช่วงมาตรการเก็บตัว น้ำปลาแท้นะครับ หอมนะเราก็หย่อนลงไปนะครับ ลงในเนื้อหมู ลูบเล้าให้ด้วยฮะ เพราะว่าเราเจาะเข้าไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ หนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงในขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งมีหมูแผ่นนะครับพลิกกลับมาในด้านหมูนะครับ ในด้านหมู แล้ววางลง ใช้ส้อมแทงนะครับ แล้วใส่น้ำปลา แนะนำให้ใส่น้ำปลาแท้นะครับ เพราะว่าเวลาหมักมันจะมีกลิ่นหอม วางไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับ พอเราหมักได้ เอ่อเข้าที่แล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ หมักไว้ประมาณห้าสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะทำการม้วนกลมๆนะครับ การมัดก็มีหลายวิธีนะครับ บางคนก็ ใช้เชือกยาวๆเลย เสร็จแล้วเราก็นำไปต้มต่อนะครับ อีกห้าสิบนาทีนะครับ ตอนนี้เราต้มเสร็จแล้วนะครับ ในชาชูเราตอนนี้เราก็มาเกาะติด จิกกัดไม่ปล่อยนะครับ ในขั้นตอนต่อไป ในขั้นตอนนี้เราก็ ทำให้หมูกรอบมันฟูนะครับ ก่อนเราก็ต้องจิ้มก่อนนะครับ
Wow. Okay.
จิ้ม ต้มแล้วนะครับห้าสิบกว่านาทีตีว่าชั่วโมงหนึ่งนะครับ เราก็จิ้ม ร้อนหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้เราจะจิ้มหนังหมูนะครับ เพื่อจะใส่ น้ำส้มสายชูนะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับ ตาทิพรส ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ เราจิ้มลงไปเพื่อจะให้น้ำส้มสายชู ซึมเข้าไปในตัวหนัง เวลาทอดมันก็จะกรอบนะครับ อาหารมื้อนี้ก็ง่ายอีกแล้วนะครับ เกาะจิตติดไม่ปล่อยนะครับ อาหารธรรมดาธรรมดาใครๆก็ทำได้นะครับ เราก็ใส่น้ำส้มสายชู นี่ทั่วถึงนะครับ นี่ทั่วถึง จิ้มแล้วจิ้มหนังหมูแล้วใส่น้ำส้มสายชูแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็นำไปตากแดดหนึ่งวันนะครับ เพื่อจะให้มันแห้งนะครับ ช่วงนี้เราก็จะแกะเชือกนะครับ และแทงไม้แบบนี้นะครับ แทงไปทีละอันทีละอันแล้วแกะเชือกออก ให้หมูมันม้วนกลมๆแบบนี้นะครับ หนังเราก็นำไปตากแดดนะครับ อากาศดีแดดร้อนนะครับ แดดแดดจ้าๆนะครับ ก็หนึ่งวันพอนะครับ ให้หนังมันแห้งนะครับ แล้วจากนั้นเราก็นำไม้มาเสียบนำไม้มาเสียบนะครับ ก่อนที่จะแกะเชือกออก หลังจากแกะเชือกออกแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ เราก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ ชาชูหมูกรอบสามชั้นหมักน้ำปลาจ้า ตามติดด้วยน้ำจิ้มแจ่วนะครับ โอ้ยสูตรสำเร็จของผมนะครับ น้ำจิ้มแจ่ว ในทุกขั้นตอนนะครับ เราก็จะเกาะติดจิกกลัดไม่ปล่อยนะครับ ในการทำกับข้าวที่ง่าย ๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับน้ำจิ้มแจ่วทุกคนก็ทำได้นะครับ กินกันแล้วแซ่บอีหลีเด้อ อร่อยเยอะๆจ้า